สวัสดีครับผมณัฐกะนิว Channel นะครับวันนี้ ได้ของเล่นมาใหม่ พอดีเลิกงานมามีเวลาว่างครับก็เลย หาไส้เดือน มาเลี้ยงเพื่อจะศึกษาดู ว่า เขาให้มูลยังไง แล้วก็ปุ๋ยที่เขาให้อ่ะใช้กับพืชอะไรได้ดีที่สุดแล้วก็เราก็จะ นำมาใช้ในครัวเรือนเราด้วยครับผมนำมาใช้กับพวกต้นไม้เพราะตอนนี้ผม ลงต้นไม้ไว้ที่บ้านเยอะเนาะ แล้วก็มีเพาะชำ ที่บ้านพักตรงนี้ด้วยครับ มูลไส้เดือนตัวนี้ก็จะเป็น พันธุ์ African Nightcrawler นะครับหรือ เอ เอฟ ที่เขาเรียกกันในท้องตลาดนะครับ ก็ จะทดลองเลี้ยงสักหนึ่งกิโลนะครับผมหนึ่งกิโล ผมจะใส่สักห้ากระมังนะครับเพราะว่าผมได้ทำ bedding ไว้แล้ว ก็เยอะพอสมควร bedding ก็คือขี้วัวแช่นะครับผมแช่ไว้ สี่ถึงห้า คืนเนาะแต่ปล่อยน้ำทิ้งทุกวันนะครับ เราก็ได้น้องไส้เดือนมาแล้วนะครับเดี๋ยวเทใส่กระมัง เดี๋ยวเตรียมน้องไส้เดือนมา เอาไส้เดือนมาแล้วนะครับเดี๋ยวมาพักฟื้น อืมครับ ทางฟาร์มก็ให้มาพร้อม มูลเก่าเขา ทางฟาร์มให้มาพร้อมกับมูลเก่าเขานิดนึงนะครับ นี่ครับ ไส้เดือน โอ้โหเป็นกระจุกนี้เลยครับ นะครับผม เอ เอฟ หรือ African Nightcrawler นะครับผม ย้ายบ้านมาใหม่ ดูว่าเขาจะ โอเคกับ bedding ที่เราทำหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราเตรียม bedding ก่อนนะครับผม เอาไส้เดือนพักไว้ก่อน เดี๋ยวเตรียม bedding ก่อนครับ ครับผม นี่ bedding เรา กระมังก็ เจาะรูแล้วครับ เจาะ เจาะเยอะพอสมควรนะครับผมเจาะ กระมังก็ รอบปากห้ากว้างห้าสิบเซนนะครับผม เราใส่ bedding เข้าไปเลยนะครับเดี๋ยวเทใส่กระมังหนึ่งไปก่อนครับเราจะแบ่งใส่อีกนะครับผม อืม นี่ครับ เราเราไม่ใส่เยอะนะครับ ครับผม อืม ใส่ไปเลย นี้เย็นเรียบร้อยแล้วนะครับ แช่จนเย็นแล้วนะครับ bedding ตัวนี้ นี่ครับ นี่ครับผม ก็ ยังชื้นไปหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราจะตั้งให้สะเด็ดน้ำไปอีกสักพักนะครับ ครับก็ นะครับ ก็ได้อยู่นะครับเบดดิ้งตัวนี้ ได้แล้วครับ สามกระมังแล้วนะครับ นี่ครับผม เมื่อคืนฝนตกมาก็จะแฉะเลยนะ แต่ก็เดี๋ยวเราตั้งให้เขาสะเด็ดน้ำสักแป๊บหนึ่ง อันนี้เป็นการทดลองเลี้ยงของผมอยู่นะครับ ยังไม่แน่ใจว่าจะเลี้ยงได้ดีหรือเปล่าเหมือนท่านอื่นหรือเปล่านะครับ อันนี้ยังเป็นฟาร์มยังเป็นทดลองเลี้ยงนิดๆหน่อยๆนะ
โลละยี่สิบสองบาทลิตรละสี่ร้อยบาท รับซื้อน้ำมันพืชเก่าโลละยี่สิบสองบาทลิตรละสี่ร้อยบาท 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 รับซื้อน้ำมันพืชเก่าโลละยี่สิบสองบาทลิตรละ
ครับผม bedding ก็ bedding ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ห้ากระมัง นี้ก็โอ้ดีเลยครับนี่ นะครับมีความชื้นแค่ นิดหน่อยอันนี้กำลังดีเลยครับ เห็น ฟาร์มที่ผมไปซื้อมาพี่เขาว่าให้ อย่าให้แฉะมากนะครับแล้วก็อย่าให้ร้อนมาก นี่คือเย็นแล้วนะครับ พอดีไปซื้อไส้เดือนเข้ามาหนึ่งกิโล ห้าร้อยบาทนะครับพี่เขาใจดีแถม น้ำมูลไส้เดือนด้วยนะครับ ครับผมของ ยั่งยืนฟาร์มนะครับผมอยู่ที่ ตำบลบางปลาอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนะครับของยั่งยืนฟาร์มนะครับผม ก็สนิทก็รู้จักกับพี่เขาได้ ไม่นานเท่าไหร่แต่ก็คุยกันเรื่อยๆครับ อืมครับผม เราจะใส่ไส้เดือนแล้วนะครับ กะเอานะครับ สองขีด สองขีดนะครับ ดูที่ว่าเขาจะกินสิ่งที่เราเตรียมไว้ให้หรือเปล่า นะครับ ขึ้นชั้นเลยนะครับ เป็นกำลังที่สามนะครับ ก็จะมี สองขีดสองขีดถึงสองขีดครึ่งนะครับผม เห็นพี่เขาบอกว่าให้ โรย โรยมูลเก่าเขาไปด้วยสักสักนิดนึงครับเพื่อให้เขาปรับตัวได้เร็ว เขาจะได้ไม่แบบว่า ไม่ตกใจมากเท่าไหร่ครับ ครับเอามูลเก่า ครับผม นี่ครับ ก็เอา เอามูลเก่า โรยทับตัวไปด้วยนะครับไส้เดือน ครับผม นี่ก็จะเอา มูลเก่าลงไปด้วย จะลองดูว่า เขาจะชอบหรือเปล่านะครับ ดูว่ามันจะลงไปหรือเปล่าอันนี้มัน อากาศยังร้อนอยู่นะครับผม ใส่ไป ไม่หนาเท่าไหร่นะครับ เบ็ด เบ็ดดิ้งไม่หนาเท่าไหร่ครับ เห็นเขาว่าถ้าถ้ามันชอบนี่หรือว่ามันกินได้หรือว่าอยู่ได้นี่ แค่ห้าถึงสิบนาที เขาก็จะ หายไปหมดเลยนะครับที่ที่เรากองไว้นี้ ครับผม เดี๋ยวกระมังที่ห้าต่อเลยนะครับ กระมังที่ห้าครับผม เรียบร้อยครับ เรียบร้อยนะครับ ใส่ไปทั้งหมดห้ากระมังหนึ่งกิโลนะครับ เราเอามาหนึ่งกิโลครับหนึ่งกิโลคือห้าร้อยบาทนะครับ ตอนนี้ไส้เดือนแพงหน่อยพี่เขาบอก นี่ครับ เราจะเอานี้ครอบกระมังนะครับเพื่อกันนก ครับอาจจะกันหนูไม่ได้ครับแต่ขอกันนกไว้ก่อนนะครับผม ครับผมเราก็ได้ทำการ ปล่อยน้องไส้เดือนลงกระมังแล้วนะครับ โดยเอา ตะข่ายเขียว ครอบไว้นะครับ เพื่อกันนกครับผมถึงจะกันหนูไม่ได้ก็ขอกันนกไว้ก่อนครับ หนูค่อยว่ากัน ตอนนี้ก็เริ่มลงลง bedding แล้วนะครับ ครับ เป็นการทดลองเลี้ยงของผมนะครับ ว่ามันจะโอเคหรือเปล่า พอเราเอา ไส้เดือนใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ ใส่ bedding เรียบร้อยแล้วใส่กระมังเรียบร้อยขึ้นชั้นเรียบร้อยแล้วทีนี้เรามารดน้ำครับ รดน้ำเลยนะครับ เห็นเขาบอกว่ารดให้ชุ่มครับรอบแรกรดให้ชุ่มเลย อันแรกรดให้ชุ่มเลยครับ รดน้ำ รดให้น้ำไหลเลยนะครับ เรามือใหม่ก็ ฝึกทำไปก่อนนะครับ ครับผม ก็รดให้ครบทั้งห้ากระมังเลยนะครับ โอเครดเรียบร้อยครับ ครับผม หลังจากรดนี้ก็หมั่นมาดูนะครับว่า เขา จะกิน bedding ดีขนาดไหนแล้วก็ เขาจะชอบ bedding ที่เราลงหรือเปล่าหรือเขาจะไต่ไต่ออกครับพรุ่งนี้ พรุ่งนี้เช้าก็จะรู้กัน ครับ ก็จะมีห้ากระมังแต่กระมังที่ซื้อมาก็เหลืออยู่ครับเตรียมไว้ ที่ว่าที่แรกก็จะเลี้ยงสองกิโลทีนี้ก็เลย ตัดสินใจลองดูก่อนสักหนึ่งกิโลครับ ถ้ามันรอดเราก็ค่อยเพิ่มอีกครับผม ครับโรงเรือนผมก็ง่ายๆครับ เอาเหล็กฉากครับเหล็กฉากมา ได้สี่ชั้นนะครับชั้นละสี่กระมัง ครับผม แต่ตอนนี้เราใส่ไปห้ากระมังนี่ครับหลังคาก็ เป็นสแลนแล้วก็มี พยางดำนะครับ โปกทีหนึ่ง อยู่หน้าบ้านครับอยู่ใกล้ๆกับ ตรงเพาะชำผมเนี่ยนะครับอันนี้ก็จะเป็นพวกก้าก้าไม้ครับผม นี่ทดลองก่อนนะครับผมเป็นการทดลองของผมนะครับว่า มันจะตายหรือมันจะรอดครับไส้เดือน คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับผมเป็นใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นิดนึง หลังเลิกงานนะครับ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ ของเล่นใหม่ครับผมไส้เดือน ลองเลี้ยงดูครับเผื่อใช้เผื่อนำมูลไปใช้ใน สวนเราได้ครับผม ถ้ามันใช้ได้ก็โอเคเลยครับก็จะ ค่อยๆขยายไปเรื่อยๆครับผม จะเอาไปไว้ใช้ในสวนครับ มูล เพราะเราเพาะชำต้นกล้าเยอะพอสมควร ยังไงคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในในการทำคลิปต่อไปนะครับผม นะกับในวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับ